นี่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิดพาทุกคนขึ้นเขาค่ะ เราจะไปส่องเห็ดกันนะคะ แต่ว่าระหว่างทางทุกคนดูสวยมาก บรรยากาศภูเขาแล้วก็น้องวัวของสวิตที่กำลังกินหญ้าอยู่หลังจากที่ฝนตกทั้งคืนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ด มันปูบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ มาถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ป่าเงียบมากอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะคะ เดี๋ยวนี้จะ เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ใส่เสื้อผ้ากันฝนนะคะ ที่นิดเตรียมมาเพราะว่า ฝนตกทั้งคืนนะคะ แล้วก็ตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วป่าค่อนข้างที่จะชื้นแล้วก็เปียกมากๆนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ชุดกันเปียกนะคะ เราเดินแป๊บเดียวก็จะเปียกก็จะหนาวก็ต้องรีบลงจากเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันค่ะก่อนที่จะเข้าป่านะคะ เดินเขาที่นี่ต้องรัดกุมนะคะ แต่งตัวให้มิดชิดแล้วก็ รองเท้าควรจะเป็นรองเท้าที่สามารถ เดินเขาได้นะคะ รองเท้าธรรมดารองเท้ากีฬาอะไรแบบเนี้ย ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าจะ ลื่นมากๆ แล้วก็สามารถที่จะ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ไปค่ะทุกคนเข้าป่ากันค่ะ ตอนนี้นิดก็พร้อมแล้วนะคะ ในกระเป๋านี่ก็จะเป็นพวกเอกสารสำคัญนะคะ กระเป๋าเงินแล้วก็ขวดน้ำดื่มนะคะ โทรศัพท์แล้วก็นี่จะเป็นตะกร้านะคะ มีมีด ถุงมือ แล้วก็ทิชชู่นะคะ เดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่าค่ะเร็วๆ ทุกคนดูป่าเห็ดนะคะว่ามีความชันขนาดไหน อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดินป่าในช่วงเดือนกันยาแบบนี้นะคะ ต้องระวังแล้วก็ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาเริ่มจะล่าสัตว์กันแล้วค่ะ ระวังให้ดีนะคะ มาเดินต่อกัน ทุกคนแปลกมากๆเลยนะคะ ไม่มีเห็ดอะไรเลยแม้แต่เห็ดพิษก็ไม่มี หรือว่ามันหมดหน้าเห็ดไปแล้วทุกคน แต่นี่เห็นเพื่อนๆพี่ๆเขาไปเก็บกันนะคะ ช่วงนี้ว่า เห็ดออกเยอะแล้วก็ออกทุกที่เลยนะคะ ก็เลยมีเวลาช่วงเช้านิดนึง ขึ้นมาเสี่ยงดวงดูค่ะ ดูเห็ด ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไร ทุกคนนิดเดินสำรวจทั่วป่าแล้วนะคะ ปกติป่าที่นี่นะคะ ก็คือไม่ต้องเดินให้เมื่อยเลยค่ะ นิดรู้จุดว่าเห็ดจะออกจุดไหนนะคะ คือไปตามจุดตามจุดเลยอ๋อไม่มีเห็ดเลย มันน่าจะหมดฤดูกาลเห็ดของปีนี้แล้วนะคะ เพราะว่าอยู่บนภูเขาเนาะมันค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็เดายากว่ามันมีเห็ดหรือไม่มีนะคะ เราต้องขึ้นมาดูเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็แถบอื่นที่เขายังเก็บกันอยู่ก็ยังมีให้เก็บนะคะ แต่แถบนิดก็คือเขตวาเล่ฝั่งนี้ ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้จะลงเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำบางทีนี่อาจจะไปสวนถ้าฝนไม่ตกนะคะ ตอนนี้เริ่มจะลงเม็ดแล้วค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ มีลูกหัวใจบนหน้าผากด้วย น้องวัวสวิตกินหญ้าบนภูเขานะคะ ระหว่างทางลงเขาค่ะทุกคน เมื่อเช้าขึ้นไปยังไม่มีแดดนะคะ ขากลับลงมาเริ่มมีแดดแล้วค่ะ ทุกคนคะนิดกลับลงมาจากภูเขาก็คือไม่ได้เห็ดสักดอกนะคะ ก็เลยแวะที่บ้านแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงนะคะ เสร็จแล้วก็เลยว่าจะพาทุกคนมาทำความสะอาดสวนต่อค่ะ นี่คือ greenhouse เล็กนะคะ เมื่อ2 วันที่แล้วนิดมาเก็บของเก็บอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือโล่งแล้วค่ะ นิดก็เลยกะว่าจะค่อยๆทยอยแยกชิ้นส่วนของเขานะคะ จะลองทำเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจวันนี้นะคะ นิดจะทำสำเร็จไหมแต่ว่าอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไรนะคะ จะมีบางอย่างที่เก็บไว้นะคะ แล้วก็บางอย่างเราต้องเอาไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวนิดเอายาก่อน นี่นะคะ ทุกคน นี่คือสเปรย์นะคะที่จะมาฉีดไล่แมลงนะคะ ปัญหาของเราก็คือทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่จะไม่เข้าใกล้มากนะคะ เห็นไหมมันคืออะไร เดี๋ยวจะซูมเอา นี่ค่ะทุกคน รังแบบอย่างใหญ่เลยนะคะ วันนั้นที่นิดมาเก็บของออกนะคะ นิดไม่เห็นแล้วทีเนี้ย ไปโดนเขานะคะ รังผึ้งแบบแตกเลยค่ะ ไม่รู้บ้านเราเขาเรียกอะไรนะคะ ตัวไม่ใช่ตัวผึ้งนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะฉีดสเปรย์ให้เขาแบบว่า อาจจะต้องทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ ขออภัยด้วย เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆค่ะ ฉีดแล้วเตรียมวิ่งนะคะ ทุกคนวิ่งให้เร็วนะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ทุกคน ไปดูกันค่ะ โอ้ย มันร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ย นี่น่าจะตายกันหมดแล้ว เริ่มจะแบบชักดิ้นชักงอกันแล้ว อุ้ยขออภัยนะคะ ทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันจำเป็นจริงๆค่ะ ถ้าไม่งั้นก็คือทำงานไม่ได้นะคะ เหมือนรังแตนบ้านเรานะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็ไม่ใช่รังเล็กๆเลยนะคะ ดู ลูกของเขาก็กำลังจะเป็นตัว ดูอุปกรณ์เครื่องมือของนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแยกไปทีละฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะแยกออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะคะ แผ่นนี้ก็คือทิ้งนะคะ ส่วนโครงสร้างของกรีนเฮาส์ก็ยังดีอยู่นะทุกคน จริงๆนี่อยากจะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันพอจะเก็บไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องทำใจแล้วก็ทิ้งไปค่ะ อันดับแรกก็คือ ดูก่อนว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันพอใช้ได้นะคะ นิดไม่ได้เก่งเรื่องช่างเรื่องอะไรนะคะ นิดทำพอที่เราเข้าใจนะคะ ทำแบบที่เราพอเข้าใจ พังง่ายมากทุกคน ไปแล้ว พังแล้ว พังแล้วทุกคน 30 นาที เรียบร้อยแล้วอุโมงค์ผักของเรา เดี๋ยวนี้จะทยอยเก็บ รวบรวมนะคะ รอมาขนพรุ่งนี้ ดู ประกอบยากมากทุกคนแต่ว่าพอ พังทิ้งนี่คือง่ายมากบรรยากาศ ฝนตก นี่นะคะ bye bye สวนผักของเรา ฝนจะมาแล้วค่ะทุกคน งานของนิดในวันนี้นะคะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ แยกร่างของ greenhouse เล็กนะคะ แล้วก็ขนของบางส่วนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนิดจะกลับบ้านค่ะ ผ่านพ้นไป1วันของนิดนะคะ ตอนเช้าขึ้นเขาฝั่งวาเล่นะคะ เห็ดตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ อาจจะเป็นวันไหนที่มีเวลามีโอกาสเหมาะๆนะคะ นี่อาจจะไปฝั่งภูเขาบ้านพี่ดอกไม้ไปเก็บกับแกสักรอบหนึ่งก่อนสิ้นปีนะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็คือแยกร่าง greenhouse เล็กของเรานะคะ ก็เสียใจแต่เราต้องไปต่อนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่ส่งกันมานะคะ แล้วก็จากครอบครัวด้วยค่ะ ถ้าช่วงไหนเหมาะหรือว่าเป็นเวลาของเราเนี่ยอาจจะได้ปลูกเพิ่มเติม แต่ว่าณตอนนี้สวนใหญ่นี้จะหยุดไปก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราเก็บไว้ก็จะเอาไปฝากไว้ที่ที่ดินของเพื่อนนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ปลูกหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ พอได้กินแล้วก็แบ่งขายเล็กน้อยค่ะ ส่วนป๊าป๊าก็สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ นิดไม่อยากให้แกมา พรวนดินไถดินทำงานหนักกับนิดอีกแล้วนะคะ อาจจะหยุดไปก่อนแล้วก็นิดอาจจะทำงานอย่างอื่นไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆมากๆเลยนะคะสำหรับคำติชมไม่ว่าจะเป็นงานแกะสลักแล้วก็ทำสวนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนิดเสมอมาจนตอนนี้ผู้ติดตามของเรานะคะ พุ่งไป 80,000 คนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนี่ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาถึง 80,000 คนติดตามนะคะ แล้วก็ในเพจ Facebook ก็ตอนนี้ก็ 90,000 กว่าไปแล้วค่ะ นี่ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเสมอนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ ตอนนี้เราต้องรีบกลับแล้วนะคะ ฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย